สวัสดีครับ พบกับรายการ ใครชนะวะ <laughs> ครับก็ พบกับผม Jack Siberia นะครับ เราไปดูผลฟุตบอล ยูโร 2020 รอบ 8 ทีมอีก 2 คู่ที่เหลือกันแล้วกันนะครับ คู่แรกครับ สาธารณรัฐเช็กพบกับเดนมาร์กครับ ผลปรากฏว่าครับ เช็กพ่ายให้กับเดนมาร์ก1-2 เลยนะครับ ก็เดนมาร์กได้ประตู ในนาทีที่ 5 จากโทมัส เดลานี่ครับ แล้วก็ประตูที่ 2 ในนาทีที่ 45 นะครับจากแคสเปอร์โดเบิร์ก ครึ่งแรกก็เดนมาร์กออกนำ 2-0 ครับครึ่งหลังเช็กก็มาตามตีไข่แตกได้จากแพทริกชิกในนาทีที่ 48 ครับ จบเกมครับทำให้เช็กพ่ายต่อเดนมาร์ก1-2 ครับเดนมาร์กก็ไป รอบรองชนะเลิศครับรอผู้ชนะระหว่างยูเครนกับอังกฤษ ผลปรากฏว่าครับอังกฤษก็สามารถที่จะเอาชนะยูเครนไปได้ด้วยสกอร์ท่วมท้นเลยนะครับ4-0 ครับ อังกฤษได้ประตูจากแฮร์รี่เคนครับในนาทีที่ 4 และก็นาทีที่ 50 นะครับ แล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับ1ประตูครับจากการจ่ายของลุคชอนะครับแล้วก็นาทีที่ 63 จากลูกยิงของ เอนเดอร์สันครับจากการเปิดมุมของเมสันเมาท์ครับ และนี้ลุคชอก็ทำสถิติในการแอสซิสต์มากที่สุดในการแข่งขันฟุตบอลยูโร รอบนี้เลยนะครับ สำหรับรอบรองชนะเลิศครับอิตาลีก็จะพบกับสเปนนะครับจะเตะในวันอังคาร ที่ 6 กรกฎาคมครับเวลาตี 2ครับส่วนเดนมาร์กพบกับอังกฤษเตะวันพุธที่ 7 กรกฎาคมเวลาตี 2เช่นเดียวกันครับ ดาวซัลโวตอนนี้ครับคริสเตียโนโรนัลโดแพทริกชิกยิงไปเท่ากันครับ5ประตูครับอันดับ2เบนเซม่าฟอร์ดเบิร์กลูกากูครับ4ประตูครับ5คนนี้ก็ตกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดสเปอร์โดเบิร์กจากเดนมาร์กครับ3ประตูครับสเตอร์ริงจากอังกฤษ3ประตูแล้วก็แฮร์รี่เคน3ประตูครับต้องรอลุ้นกันว่า3คนนี้จะสามารถลุ้นดาวซัลโว เป็นดาวซัลโวในนัดชิงชนะเลิศได้หรือเปล่าครับก็ ผ่านมาถึงเกือบจะโค้งสุดท้ายแล้วครับสำหรับฟุตบอล ยูโร 2020 ครับหรือว่าฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติ ก็ได้รอบรองชนะเลิศ2คู่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันว่าใครภาษีจะเป็นแชมป์ดีกว่ากันครับอิตาลีแชมป์โลก4สมัยครับสเปนแชมป์โลก1สมัยแล้วก็อดีตแชมป์ยูโร2สมัยติดเลยนะครับส่วนเดนมาร์กกับอังกฤษ ก็ ต้องเจอกัน ทั้งหมดนี้มีนักเตะเชลซีทุกทีมเลยนะครับและก็แน่นอนครับประวัติศาสตร์หน้าใหม่จะเกิดขึ้นแน่นอนไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ อิตาลีสเปนหรือว่าเดนมาร์กได้แชมป์ครับจะมีนักเตะสเปนครับที่สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็แชมป์ยูโร นะครับ ไปพร้อมกันในปีเดียวเลยครับก็มา รุ้นกันว่า ใครจะสามารถทำเซอร์ไพรส์ได้นะครับก็ผมก็ยินดีกับแฟนเชลซีด้วยแล้วกันครับอย่างน้อยก็จะมีนักเตะเชลซีครับที่ประสบความสำเร็จในทีมชาติครับ ก็วันนี้ผม Jack Siberia ลาไปก่อนครับพบกันใหม่กับรายการใครชนะวะ <laughs> ในรอบรองชนะเลิศครับเราจะมารีวิวว่า ท้ายสุดแล้วนะครับอิตาลีสเปนเดนมาร์กหรืออังกฤษใครจะมาเป็นแชมป์ครับวันนี้ผม Jack Siberia ลาไปก่อนขอให้ทุกท่าน ชมฟุตบอลอย่างมีความสุขรักษาสุขภาพด้วยครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ